สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับเมย์ค่ะ เมย์จะพาทุกท่านมาแนะนำแบบบ้าน The Grace 362 หลังนี้กันค่ะสำหรับแบบบ้านหลังนี้เหมาะสำหรับสร้างบนที่ดินขนาด 91 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 362 ตารางเมตรค่ะ ที่ดินจะต้องมีหน้ากว้าง 19 เมตร และมีความลึกอยู่ที่ 17.50 เมตร ฟังก์ชันการใช้งานหลัก 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ และยังสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกที่แฝงด้วยกลิ่นอายของ tropical ด้วยการตกแต่งระแนงค่ะ ที่จะช่วยป้องกันแสงแดดก่อนเข้าสู่ตัวบ้าน และยังช่วยพรางสายตา สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยอีกด้วยค่ะ และทางเรายังได้เลือกใช้วัสดุในการก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการใช้พลังงานภายในบ้านได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย ทางบริษัทของเรายังได้เลือกใช้ระบบ Intelligent Home เข้ามาประยุกต์ใช้ในการออกแบบบ้าน เพื่อสร้างความสะดวก ความสบาย ความปลอดภัย ให้ความบันเทิง และยังช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ SC GRAND รับสร้างบ้านค่ะสำหรับวันนี้เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน และครั้งหน้าเมย์จะมาแนะนำบ้านแบบไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ